ครับสวัสดีครับวันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับที่อีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองหาง่ายครับจะอยู่ใกล้ห้างโรบินสันนั่นเองแล้วก็อยู่ติดถนนใหญ่ด้วยโดยถนนที่พี่ต่ายอยู่นะครับก็จะเป็นถนนเส้นบุรีรัมย์นางรองแล้วก็วันนี้วันที่เราพบกันก็จะตรงกับวันพุธที่ 13 พฤษภาคม พ.ศ. 2563 นั่นเอง ก็วันนี้พี่ต่ายมีโปรเจกต์ว่าจะถ่ายภายในเจ้าตัว Cab 4 1.9Z ที่มีน้องท่านหนึ่งขอมาแต่ว่า มีรถเทรลเลอร์ที่เขา ขนรถใหม่นะครับจากโรงงานมาส่งที่โชว์รูมพอดีซึ่งช่วงนี้เราไม่ค่อยได้เห็นกันและก็มีน้องท่านเดียวกันนี่แหละที่ขอเจ้าตัว Cab 4 1.9Z เนี่ยดูภายในบอกว่าพี่ต่าย ถ้าสมมุติมีรถเทรลเลอร์มีอะไรมาส่งอย่างเงี้ยสามารถถ่ายให้ดูได้ไหมเพราะฉะนั้นพี่ต่ายก็ต้องเปลี่ยน plan นะครับจากที่จะถ่ายภายในเจ้าตัว 1.9Z พี่ต่ายก็มาต้องถ่ายรถเทรลเลอร์แทนเพราะว่านานๆทีจะได้ถ่ายนั่นเอง แล้วก็มีในส่วนของพวกรถที่มาลงใหม่ไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัว V-Cross เกรด M แล้วก็ตัว Highlander เกรด M เครื่อง 3.0 ทั้งคู่ถ้าพี่ต่ายถ่ายทันนะครับลูกค้ายังไม่รับรถไปซะก่อนก็จะถ่ายให้ดูกันแต่ว่าตอนนี้เราไปดูรถเทรลเลอร์กันก่อนนะครับโอเคเชิญครับ
พอดีพี่ต่ายจะถ่ายภายในของเจ้าตัว Z ให้ดูนะครับ Z เตี้ยแต่ว่ามีน้องท่านหนึ่งขอพี่ต่ายอยากเห็นเวลาที่เทรลเลอร์เขามาส่งรถอ่ะเขาส่งแบบไหนเป็นยังไงก็พอดีแหละเดี๋ยวถ่ายภายในถ่ายพวกนี้ละกันวันนี้พี่ต่ายจะถ่าย ตอนที่ พี่ๆจากซีว่าเขามาส่งนะครับว่าเวลาเขาเทรลเลอร์ลงรถอ่ะเขาลงยังไง รถที่มานะครับด้านหน้าสุดก็จะเป็นเจ้าตัว Space Cab 1.9 S นั่นเองแล้วก็ตามด้วยเจ้า V-Cross 4x4 เจ้าตัว Cab 4 1.9Z ตัว Highlander ครับสีเทาแล้วก็สี ขาวมุกนั่นเอง เดี๋ยวมีน้องท่านหนึ่งถามนะครับว่า ตัว Z กับตัว M ตัวไหนน่าเล่นเดี๋ยวพี่ต่ายเห็นรถมาละจังหวะนี้แหละเดี๋ยวพี่ต่ายจะถ่ายให้ดู อันนี้ก็พี่ๆซีว่าก็ กำลังถอยจอด ตัวหลังคานี่จะสูงนะครับสามารถถอยเทรลเลอร์เข้าไปได้เลย อันนี้เดินหน้าถอยหลังน่าจะเป็นการขยับเอาฤกษ์นะครับ <laughs> เดี๋ยว เมื่อไรจะออกเมื่อไรจะจอดเมื่อไรจะนั่นสักที ขยับเอาเลิกเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้ก็เหลือแค่เอารถลง อันดับแรกนะครับ พี่ซีว่าก็เตรียมตัวที่จะ นำรถใหม่ทั้งหมดที่เป็น Isuzu All New ปี 2020 ลงนะครับ ก็จะมีการปลดสลักล็อกต่างๆที่ล็อกไว้ที่ตัวเทรลเลอร์ ดึงบันไดออกมา แล้วก็ปลดที่กำลังทำอยู่ด้านล่างนะครับ ที่พี่เสื้อสีน้ำเงินทำก็ตัวนั้นเขาจะมีสายรัดบริเวณแถวแถวแหนบไม่ให้รถขยับเวลาที่เทรลเลอร์วิ่งนั่นเอง ก็จะมีการปลดสายรัดเอาบันไดของเทรลเลอร์ออก อันนี้เดี๋ยวพี่ต่ายพามาดูใกล้ๆแล้วกัน นี่ครับก็จะเป็น ช่วงล่างของตัวรถ เนี่ยเห็นไหมครับ ที่พี่เสื้อสีน้ำเงินกำลังทำอยู่ก็จะเป็นตัวปลด เป็นการปลดสายรัดนั่นเอง เนี่ยเดี๋ยวพี่ต่ายให้ดู อันนี้พี่ต่ายก็ไม่อยากเข้าไปใกล้เท่าไหร่นะเพราะว่าเราไม่ใช่เจ้าหน้าที่ อาจจะไปเกะกะขวางทางเขา แล้วก็ เผื่อมีอะไรตกเผื่ออะไรหล่นขึ้นมาหัวเหม่งพี่ต่ายอาจจะแตกได้ เดี๋ยวให้ดูตรงนี้นิดนึงข้างๆ นี่ครับก็ปลดตัวสายรัดของ ตัวรถที่ยึดกับรถใหม่มาไม่ให้รถเขาขยับเวลาที่เทรลเลอร์วิ่ง เดี๋ยวพี่ต่ายให้ดูใกล้ๆซูมนิดนึง เมื่อกี้ที่พี่ต่ายเห็นนะครับพอ พี่เขาปลดสายรัดออกแล้วก็จะดึงสลักเหมือนกับให้ตัวไฮดรอลิก เขาปลดการทำงาน จะมีการยุบตัวลง อันนี้อธิบายไม่ถูกก็ต้องขออภัยนะ เนี่ย เมื่อไฮดรอลิก คลายการทำงานแล้วเขาก็จะมีลักษณะอย่างนี้ อันนี้ก็เตรียมถอยขับลงได้เลย คือพี่ต่ายต้องขออภัยนะครับถ้าใช้คำศัพท์ไม่ถูก เพราะว่าไม่รู้ว่าเขาอธิบายยังไงแต่ว่ามีน้องท่านหนึ่งอยากเห็นตอนที่เขามาส่งแล้ว ตอนเทรลเลอร์มาแล้วก็ตอนลงเลยนี่ถ่ายให้ละ นี่ ตัว Z สีน้ำเงินได้เลิกแล้วนะครับ เลิกตอนนี้ก็ 7:29 น.เลิกดีปกติถ้าเป็นลูกค้าจะบีบแต่3ครั้งแต่จากพี่ซีว่าไม่ต้องครับเอาลงได้เลย นี่ไปแล้ว ราคาคันนี้จะอยู่ 882,000 บาทนะครับนี่ โน่นเข้าลงเก็บไปละ พอพี่ซีว่าเอาลงเสร็จแล้วใช่ไหมครับก็จะมีการถ่ายรูปรถให้เราดูว่ารถที่ส่งมานะปกตินะ ไม่มีรอยขีดไม่มีรอยข่วนอะไรนะอย่างเงี้ย เดี๋ยวคิวต่อไปก็จะเป็นเจ้าตัว Cab 4 Highlander 1.9 เกรด Z สีขาวมุกนั่นเองเดี๋ยวพี่ น่าจะเป็นพี่เสื้อสีน้ำเงินสุดหล่อนะครับที่จะขับลงมา อันนี้ถ้าเขาเห็นพี่ต่ายถ่ายรูปอยู่เขาก็คงจะไม่ขับเหยียบเนาะ คงจะชะลอชะลอให้ถ่ายนิดนึง นี่จะเริ่มลงมาละ สังเกตดูนะครับก่อนที่รถจะขับลงมา เขาจะมีการพับกระจกข้างทั้งสองข้างเพื่อป้องกันการเกี่ยวกับเสาของตัวเทรลเลอร์นั่นเอง ฟ้าติดแล้ว มองซ้ายมองขวาก่อนโยกหัวออกมาดูก่อน ทุกอย่างเคลียร์ นี่ ไปแล้ว คันนี้สบายครับไม่ต้องกลับหัว เดี๋ยวดูอีกคันหนึ่ง <laughs> จากวันนี้พี่ต่ายตั้งใจว่าจะมาถ่ายภายในเจ้าตัวแคปโฟ ให้ดูได้ยินเสียงโคมคามโคมคามพอดีแหละมีคนขอมาพอดีจังหวะได้พอดีครับ ถึงพี่ต่ายจะอยู่โชว์รูมแต่ว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยโอกาสที่จะมาเจอจังหวะที่เขามาส่งพอดีนี่ก็น้อยนะครับ แล้วทีนี้พระเอกของเราบอกเลยว่าคันนี้หล่อสุด เจ้าตัว จะบอกว่าเจ้าตัว Cab 4 Highlander <laughs> ไม่ใช่ตัวนี้จะเป็นเจ้าตัว V-Cross นั่นเองนะครับ ราคาเงินสดตัวนี้ 1,154,000 บาทเอ้ย 1,157,000 บาท ถ้าสีขาวมุกเพิ่มอีก 7,000 บาทนั่นเอง ตัวนี้เป็นตัวเกรด M นะครับ ทำไมพี่ต่ายรู้ บางคนอาจจะสงสัยแต่ทำไมพี่ต่ายดูในสต็อกเรียบร้อยแล้วครับ ว่าจะมีเจ้าตัวนี้เข้ามาส่ง นี่ อีกคันหนึ่งก็จะเป็นเจ้าตัวขายดีขายดีมากตัวนี้จะเป็น Space Cab 1.9 Grade S นั่นเอง นี่กระดกหน้าขึ้นมาละ เมื่อกี้ที่พี่ต่ายเห็นนะครับก็คือเขาจะยกเจ้าตัวไฮดรอลิกขึ้นเพื่อให้ ทางที่เขาจะลงเนี่ยมันเท่ากันแล้วก็จะมีสะพานเชื่อมอีก หลังจากนั้นก็จะมีการปลดสาย belt ไหมพี่ต่ายขออภัยนะเรียกผิดเรียกถูกเพื่อปลดการยึดของรถใหม่กับตัวเทรลเลอร์ แล้วกลับเลยเหรอครับ แล้วก็พี่ต่ายต้องขอบคุณมากๆนะครับสำหรับทุกท่านที่เข้ามาติดตามทางช่อง Isuzu by ต่าย เรื่องราคาก็สอบถามกันเข้ามาได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ต่ายจะตอบให้แล้วพี่ต่ายขออนุญาตฝากเพจของพี่ต่ายนิดนึงนะครับ ติดตามเพจขายรถได้ทางต่ายขายอีซูซุที่อีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง อันนี้จะให้พี่ต่ายรีวิวตัวเทรลเลอร์ให้ด้วยไหม <laughs> ก็เจ้าตัวเทรลเลอร์ที่เอามาส่งเอาไหนๆก็พูดเล่นก็เอาจริงเลยแล้วกันตัวเทรลเลอร์ที่เอามาส่งนะครับข้างหลังก็จะเป็น2เพลาส่วนตัวแม่ของเขานะครับ เขาไม่ได้มีแม่นะแต่ว่าไอตัวที่ลากเราจะเรียกแม่ ตัวแม่เนี่ยก็จะเป็น6ล้อเพราะว่าตัวรถที่ขน รถใหม่เนี่ย คือน้ำหนักเขาจะไม่ได้เยอะขนาดนั้นเพราะฉะนั้นใช้แค่6ล้อก็เหลือเฟือแล้ว บางคนทำไมไม่เอาเป็น10ล้ออะไรมานี่ครับก็จะมีแค่ กี่โหลดตัวเนี้ย ไม่แน่ใจว่าทางศัพท์ของพี่เทเลอร์เขาจะเรียกกัน1คัน1โหลดไหม ก็จะมี6โหลด8โหลด7โหลดอะไรของเขาอ่ะประมาณนั้นแหละ ไปละคันสุดท้ายเจ้า Space Cab 1.9 Grade S อันนี้ก็จะมีสมุดรับประกัน เรียบร้อยละ ครับโอเคก็ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาติดตามแล้วก็เดี๋ยวพี่ต่ายจะลงคลิปใหม่ให้ดูเรื่อยๆนะครับ ขออนุญาต ฝากไว้ตอนเทรลเลอร์เขาปิด อะไรปิดฝาท้ายไหม <laughs> สุขภาพแข็งแรงนะครับรวยๆเฮงๆสวัสดีครับ